สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟทีแมนครับจะมาแนะนำเทคนิคกับวิธีการอัปเดต Windows 11 ให้เป็นเวอร์ชัน 22H2 นะครับต้องบอกเป็นการทดลองใช้ก่อนปล่อยจริงนะครับคือก่อนหน้านี้นะครับพี่ก๊อฟแนะนำคลิปนะครับวิธีการให้ดูเรื่องของ 3 ฟังก์ชันใหม่ของ Windows 11 เวอร์ชัน 22H2 มาแล้วนะครับต้องบอกว่าพี่ก๊อฟบอกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีการปล่อยอัปเดตออกมาแต่บางคนบอกเอ๊ะพี่ก๊อฟครับทำไมกดอัปเดตแล้วมันยังไม่ได้คือต้องบอกว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยครับถ้าคุณจะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน 22H2 นะครับคุณต้องไปสมัครเป็นเขาเรียกเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมนะครับถึงสามารถใช้งานได้นะครับต้องบอกว่าการจะปล่อยเนี่ย Microsoft เตรียมปล่อยแต่ยังไม่ได้ประกาศ 100% เพราะตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองอยู่นะครับต้องบอกว่าอดใจรออีกสักนิดนึงสำหรับคนที่ต้องการเขาเรียกว่ารอให้เป็นเวอร์ชันสมบูรณ์นะครับ 22H2 นะครับแล้วค่อยอัปเดตนะครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยรอไม่ได้ใจร้อนอยากจะอัปเดตเลยนะครับอยากจะเป็นผู้ทดลองใช้ก่อนนะครับขั้นตอนนั้นทำยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการอัปเดต Windows 11 ให้เป็นเวอร์ชัน 22H2 นะครับเป็นการทดลองใช้ก่อนปล่อยจริงก่อนนะครับสำหรับคนที่ต้องการอยากจะทดลองใช้แล้วเห็นฟังก์ชันแล้วมันโดนใจมากเลยอยากจะทดลองใช้ก่อนครับพี่ก๊อฟทำตามพี่ก๊อฟในคลิปนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นต้องบอกว่าตอนนี้นะครับพี่ก๊อฟ format ใหม่นะครับเวอร์ชันที่พี่ก๊อฟใช้อยู่ตอนนี้คือเวอร์ชัน 21H2 นะครับเดี๋ยวมาดูกันก่อนกดมาที่ Start ครับกดมาที่ Setting นะครับกดมาที่ในส่วนของเลื่อนลงมาที่ About นะครับจะเห็นว่าวันนี้ของพี่ก๊อฟเนี่ยเป็น Windows 11 Home Single Language เวอร์ชัน 21H2 นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ เวลาเรากด Windows Update เนี่ย ตอนนี้ นะครับ เดี๋ยวกดไป เห็นไหมครับว่าอัปเดตวันนี้เช็คไปก็ยังไม่มีอัปเดตออกมานะครับ มีน้องหลายคนถามว่าพี่ก๊อฟกดอัปเดตแล้วทำไมยังไม่มา คืออันนั้นพี่ก๊อฟอาจจะพูดข้ามไปนิดนึงก็คือไอ้ที่วันที่อัปเดตได้ก็คือกรณีที่ในส่วนของคนที่สมัครเป็น Insider Program นะครับ จะสามารถอัปเดตได้ กับอีกคนนึงก็คือรอนะครับจนถึงวันที่ Microsoft ปล่อยเองออกมาเนี่ยเราสามารถกดอัปเดตได้นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ปล่อยออกมาต้องรอสักหน่อยครับ Microsoft กำลังทดสอบเรื่องของบั๊กต่างๆด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าอยากจะอัปเดตแล้วเห็นฟังก์ชันแล้วมันโดนใจนะครับ ให้เรานะครับกดมาที่ Windows Insider Program ครับตรงนี้นะข้างล่างนะครับกดมาที่ตรงหัวข้อ Windows Update แล้วกดมาที่ตรงนี้นะ Windows Insider Program กดเข้าไปครับ เราจะสมัครเป็นผู้พัฒนานะครับเพื่อที่ว่าจะได้สามารถ ใช้ Windows เวอร์ชันใหม่ก่อนคนอื่นนะครับพอเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะบอกว่าเนี่ยฮะคนที่ใช้ Windows Insider Program เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับคุณจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็คือเรื่องของฟังก์ชันฟีเจอร์นะครับจริงๆต้องบอกไอเนี้ยดีมากสำหรับคนที่ คือไม่ได้ซื้อ Windows แท้ด้วยนะคือสมมติว่าเราไม่มี Windows แท้แต่เราลง Windows 11 เวอร์ชันทดลองมาแล้วเรากดมาสมัครตรงนี้นะครับเราสามารถใช้งาน Windows ได้ฟรีๆเลยนะสำหรับคนที่ทดลองใช้งานละครับกด Get Start นะครับกดตรงนี้ Get Start นะครับ แล้วก็กดไปที่ลิงก์กับตัว an account ก็คือแน่นอนครับ คุณต้องมีเมลของ Microsoft เช่น Outlook และ Hotmail นะครับ กดเข้าไปครับ คุณต้องใส่โปรไฟล์ตรงเมลของคุณเข้าไปนะครับ ใส่โปรไฟล์ตรงนี้ไปนะครับ แล้วกด connect ครับ เพื่อที่ยืนยันว่าคุณจะเป็นผู้ร่วมพัฒนา คราวนี้ก็จะถามว่าคุณจะเป็นแบบไหนนะครับ Beta นะครับ recommend เนี่ยเขาบอกว่าคุณจะเป็นคนที่ทดลองใช้ไหมนะครับ อันนี้พี่ก๊อฟแนะนำว่าตัวนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ กด connect เลยครับ แล้วกด connect อีกทีครับ คราวนี้มันจะ restart เครื่องนะครับ ให้คุณ restart เครื่อง และที่สำคัญก็คืออะไร อย่าลืมเสียบปลั๊กเห็นไหมเขาบอกแล้วนะครับ restart เครื่องครับ พอ restart เครื่องเสร็จนะครับ ก็ให้กดมาที่หัวข้อ start ครับ กดมาที่ setting นะครับ จากนั้นนะครับก็เข้ามาที่ Windows Update นะครับ กดมาที่ Windows Update นะครับ แล้วกดคำว่า Check Update ได้เลยนะครับ หลังจาก Check Update เนี่ยมันจะมี patch ต่างๆ ให้เราอัปเดตนะครับ ถ้าสามารถสมัครเรียบร้อยเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากดไปแล้วไม่เจอเกิดมันไม่ขึ้น Windows Update นะครับ ให้เราเข้ามาหน้านี้ครับ ที่พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็คือเราจะโหลดไฟล์ ISO ของมันเลยนะครับ กับ Windows 11 นะ ก็คือ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ คราวนี้เราจะโหลดมาอัปเดตมันนะครับ ก็คือเราจะเลือกเป็นเวอร์ชันไหนนะครับพี่ก๊อฟเลือกเป็นเวอร์ชันตัว Insider Preview Beta แล้วกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ล่าสุดก็คือตัวนี้นะครับ Beta Channel ก็กดตรงนี้นะครับ กด Confirm นะครับ ตอนนี้เราจะ โหลดภาษาแล้วlanguage เป็นภาษาอะไร ก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เพื่อความมั่นใจแนะนำเป็นภาษาอังกฤษบางคนไปโหลด เอ๊ะเป็นคำว่าไทย พอโหลดมาเป็น Windows ภาษาไทยคราวนี้เปลี่ยนไม่ได้นะ อันนี้เอาเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ แล้วกด confirm นะครับ จากนั้นเราจะได้ในส่วนของไฟล์ ISO มาครับ แล้วกด ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอในการดาวน์โหลดก็คือไฟล์ประมาณ4กิกกว่านะครับ พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ขั้นตอนในส่วนของการสร้างไฟล์ ISO เป็นแฟลชไดรฟ์ด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะโหลดมาเก็บไว้ก่อนนะครับ พอโหลดมาเก็บไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนง่ายๆก็คือ พอเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็คือเรามันจะมีหัวข้อว่าติดตั้งใหม่กับอัปเดต ให้เราเลือกหัวข้ออัปเดตครับ จากนั้นก็สามารถอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน 22H2 ได้แล้วนะครับ นี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือให้สมัครเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมก่อนนะครับ 2 ก็คือในส่วนของการอัปเดตนะครับ อัปเดตได้ก็คือจะสามารถอัปเดตได้ทันทีนะครับ ถ้าอัปเดตไม่ได้ ให้เข้ามาหน้าลิงก์ด้านล่างนะครับ เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้เก็บไว้เลยนะครับ พอเราโหลดเก็บไว้ เราสามารถสร้างเป็นตัว Windows ผ่าน USB ได้ พอผ่าน USB ปุ๊บ ให้เราเสียบตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัว Windows USB เนี่ยนะครับ แล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้าไปตรงคำว่า Setup เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวพี่ก๊อฟดาวน์โหลดเสร็จก่อน เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะทำให้ดูนะครับ เอาละครับ เราโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พี่ก๊อฟจะไม่ได้ทำเหมือนกับน้องๆ ก็คือที่พี่ก๊อฟบอกว่าสร้างเป็นแฟลชไดรฟ์นะ ถ้าใครต้องการสร้างเป็นแฟลชไดรฟ์เป็นวิดีโอเก็บไว้เวลาลงใหม่จะได้ดีมากๆนะครับ แต่พี่ก๊อฟจะขอข้ามก็คือพี่ก๊อฟจะเปิดและการทำการอัปเดตก็คือเปิดไปที่ไฟล์นะครับ ISO นะครับ Open นะครับ ก็จะเจอนี่ฮะคำว่าไฟล์ Setup อย่างที่พี่ก๊อฟบอกถ้าเกิดเราสร้างแฟลชไดรฟ์ก็จะมีไฟล์แบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้นะครับ กด Setup ครับ กรณีที่อย่างที่บอกว่ากดอัปเดตแล้วไม่เจอนะนี่ก็คือกดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็กด next นะครับ มันจะ get start update นะในกรณีที่อย่างที่บอกว่าแล้วเกิดเราอัปเดตปกติไม่ได้ เราจะใช้ไฟล์ ISO เป็นการอัปเดตนะครับ แต่สิ่งสำคัญอย่าลืมนะ สมัครเป็น Windows Insider Program นะครับ ถึงจะสามารถดาวน์โหลดไฟล์ ISO ได้ สามารถอัปเดต Windows ให้เป็นเวอร์ชัน 22H2 ได้นะครับ accept นะครับ ยอมรับนะครับ คราวนี้เราจะอัปเดตมันนะครับ อีกอันนึงที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเลยนะครับ ต้องมีอะแดปเตอร์คือเสียบปลั๊กไว้ หรือถ้าเกิดใครเป็น PC ก็ต้องมั่นใจว่าตอนที่เราอัปเดตเนี่ย โอกาสที่ในส่วนของไฟจะไม่ดับนะครับ พี่ก๊อฟถึงแนะนำอันแรกว่า ถ้าเกิดคุณจะใช้อัปเดตแบบ ISO เนี่ยสร้าง Windows ไว้ เกิดมัน accident จริงๆนะ เกิดมันผิดพลาดจริงๆเนี่ย คุณยังมี Windows ไว้ลงใหม่ได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนสำคัญนะ เพราะว่าประมาทไม่ได้ ต้องยอมรับว่าประมาทไม่ได้ ยกเว้นถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนี่สบายนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น PC เนี่ยอันตรายตรงที่ว่าถ้าเกิดไม่มีเครื่องสำรองไฟแล้วขณะที่ใช้งานแล้วไฟมันดับเนี่ยอันตรายมากๆนะครับ เพราะว่า Windows มันอาจจะลงกำลังติดตั้งอยู่ไฟล์ Windows มันเสียหายแล้วมันลงไม่สมบูรณ์เนี่ยมันทำให้ Windows พังทันทีนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับก็พร้อมนะครับจะ install แล้วนะครับ ก็ install เอาละครับ ตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ ใหญ่ๆเหมือนกันนะเนี่ย ระหว่างนี้ก็คือการรออัปเดตนะครับ ก็ต้องปล่อยมันไป เราไม่ต้องกดอะไรก็คือให้ Windows มันทำงานของมันเอง เอาละครับ นี่คือการอัปเดตนะครับ เป็นเวอร์ชัน 22H2 หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน กดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting นะครับ กดมาที่ตัวเลื่อนมา About นะครับ มาดูครับ เป็นเวอร์ชันเห็นไหมครับ 22H2 แล้วนะครับ จากเมื่อกี้นะครับก็จะบอกว่า เริ่มต้นตั้งแต่ต้นก็คือถ้ากดอัปเดตได้อัปเดตได้เลยนะครับ ถ้ากดอัปเดตไม่ได้ใช้ฟังก์ชันวิธีล่าสุดก็คือโหลด ISO มาทำการติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน 22H2 แล้วนะครับ นี่ก็พร้อมใช้งานคำถามที่น้องชอบถามมาว่าเฮ้ยพี่อัปเดตแล้วข้อมูลจะหายไหมนะครับ ข้อมูลไม่ได้หายนะครับ ถ้าอัปเดตที่ถูกต้องนะ ก็คืออย่างเงี้ยข้อมูลที่พี่ก๊อฟ cast เกมไว้นะ ก็ยังอยู่เห็นไหมครับ ข้อมูลใน document ก็ยังอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าขั้นตอนในการอัปเดตจะมีแตกต่างกัน คือขั้นตอนที่ง่ายสุดก็คือกดเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วกด start กด setting กดเช็ค Windows Update เอานะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดกดเช็คไม่ได้ ใช้วิธีที่ 2 ก็คือโหลด ISO มาแล้วก็ทำการติดตั้งนี่แหละครับ นี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่ถ้าเกิดใครที่ต้องการเปลี่ยนจากเวอร์ชั่นเดิมที่เป็น 21H2 นะครับสำหรับ Windows 11 ให้อยากเป็นรุ่นทดลองใช้อย่างที่ต้องบอกว่าตอนนี้ยังเป็นรุ่นทดลองใช้อยู่นะครับ ก็คือยังไม่ใช่ Final นะครับ แต่สามารถเป็นสมัครเป็นผู้ร่วมพัฒนาคือผู้ร่วมทดลองได้นะครับ ใครสนใจอยากสมัครลองทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ